ป๊าดโถงามอีหลีเนาะ
งามยังวะ
เห็ดละโงกพ่อใหญ่เลิศกับแม่ใหญ่เบียบเพิ่นไปหามานี่ก็แม่นบ่แม่
อืม
อันนั้นเห็ดไข่
นี่เฮ็ดไข่
เอออันนี้เห็ดรวม ป๊าดโถ เห็ดรวมเห็ดรวมอันนี้ก็เห็ดไข่ ไปหาอยู่แถวเขื่อนอุบลรัตน์ประสันบ้านเนี่ยของบ้านดงเย็น
บ้านน้องเย็น
ป๊าด
โรงเรียน
อันนี้ต้องอันนี้ต้องปิ้งตามแล้วแหละมันบานแล้ว อันนี้ก็บานเหมือนกัน
เพื่อนั่นจริงจัง
อันนี้แกงเลยเห็ดรวมใส่ผักติ้วเห็ดละโงกนี่พี่น้องเอ้ยสวรรค์หลายนะครับ เทิงหลวงเทิงเหลืองเทิงขาวโอ้ดอกตุ่มๆไข่ๆพุ่นนะ เออเถอะ ขูดขาเรียบร้อยยังแต่บ่ทันได้ล้างเนาะ ต้องล้างให้มันเศร้าแหย่ก่อน สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องปองป่ายแฟนคลับ เอฟ ซี ครับมื้อนี้จะร้อยเขามาเล่นบ้านเซี่ยวอีกแล้ว นะครับเต้นรถบุญเลิศคาเซ็นเตอร์นะครับบ้านต้น นะครับพายืนขอนแก่นนะครับเพิ่นว่า อันอีพ่อกับกับแม่ไปหาเห็ดว่าสันพ่อใหญ่เลิศกับแม่ใหญ่เบียบนี่ล่ะ ไปหาเห็ดได้เห็ดบักหลายนึงว่าสันก็เลยขี่รถมาจอดไว้นะครับสิเขามาเบิ่งเห็ดน้ำเพิ่นพี่น้องเฮ้ยนะครับพี่เฮือนบ้านหลังนี้เป็นบ้านของคุณพ่อเลิศนะครับ ปุ่นกำลังยืงยางยืงยางปุ่นกำลังเห็ดเห็ดอยู่ปุ่นไปเบิ่งน้ำเพิ่นพี่น้องมา
มันถือแล้ว
โอ้ยพี่น้องเอ้ยปุ่นมาฮอดแล้วบาดนี้มาเร็วมาเร็ว บักย่างคักเลย โอ้ยผมไปหามาก็หาหาหมานแท้ บ่ส่วนนี่สิไปหาน้ำ <laughs> พ่อใหญ่เลิศไหม
มีคนเบิ่งไปนี่
เออมีก็มีคนเบิ่งตัวเนาะขันลงเนาะอันนี้บ่ทันลงแม่บ่ทันถ่ายแม่ <laughs> บ่ทันได้ลงอยู่แม่ใหญ่นี่แม่ ผมบ่ทันถ่ายคลิปไปแม่ผมสิไปตัดต่อสักวันเด้
นี่
โอ้ยอันนี้เขาเอิ้นว่าถ่ายวิดีโอ
โอ้ ยกูเห็นว่าเป็นกูขายกูไม่ได้ขายดอก
ถ่ายวิดีโอไว้ให้คนดูถ่ายวิดีโอเสร็จแล้วก็ไปตัดต่อ
ไม่ได้ขายดอกวิดีโอ
โอ้ยไม่ใช่อันไม่ใช่เบียบคนเบิ่งไปว่าซั่นว่า
ไม่ได้ขายดอกกูเห็นว่าเป็น
มีคนเบิ่งไปแล้วแบบเบิ่งยังไงว่าทันได้ลงคลิปอยู่
เอากับคู่หนึ่งคู่กันเนี่ย
ใส่ล่ะเสียไปใส่แน่บาดนี่คือหลายคืองามแท้
เอออย่าไปขาย
ปูนี่แม่เอาไปเท
นี่ก็ปู
เอาไปเทใส่อันหมองซุ่มๆ
นี่ก็ไปปู
อืม
นี่ก็ไป
โอ้หมานค่ะคนจะเลิศเราไปหาเห็ดพี่น้องเลย
น้ำมันกระดามันน้ำมันโอ้ยหมดเลย
ต้องแยกออกอีกเด้อ
ดอกบัวนี่เอามาแต่หนองพุ่นบ่หนองเก่าเฮาพุ่นบ่
แม่หนึ่งสอง
ย่างหลายบ่ดอกบัว
สามสี่สี่หาแล้วเพื่อนใหญ่
อันนี้จะไปทำอะไรไปทำบุญ
แม่น
ดอกบัวกระปลูกได้พี่น้องอยู่หน้า น้องอยู่หน้าพุ่นกับดอกบัวพุ่นกระปลูกพุ่นก็ไปเก็บมาพร้อมนะครับ
เออละสองก็ได้ทุ่ม
บ้านเก๋
ทุ่มมันดอกบาน
วันนี้วันพระบ่หรือพรุ่งนี้ มื้ออื่นตัววันพระ
มันยึดสายกับผู้ชาย
วันวิสาเนาะ เอ้ยสะอ่อนหลายพี่น้องเอ้ยเห็ดนะครับ เขามาเล่นเลยมาเห็นเห็ดก็เลยถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ่งนำเลยครับเห็ดละโงกเห็ดร่วมเห็ดไข่ นะครับแม่ยายเบียบเราสิเอาไปตำขายบ่เฮือจังไดบุญ เออเอา มีคนเบิ่งคลิปไปแล้วว่าเบิ่งให้เราได้เด้อพี่น้อง <laughs> งามหลายพี่น้องงามหลายพุ่นน่ะโอ้ยคักคักคัก แกงแกงแกงมานี่ ใส่ถุงพุ่นก็สิไปขายว่าซั่นแล้ววะ
หนึ่ง
เอา
สอง
จวดจาดไปเฮา
พอแล้ว
ตัวจ้า
ต้มอีหยังระบาดนี่
เพื่อกันได้หนีก็ได้
บ้ากิน
ฮะ
เพื่อกันได้หนีก็ได้ที่หลัง
ต้มอีหยังแนวน่ะ
ว่ามันหน่อย
หมูหมูหรือเนื้อ
กินข้าวใบหมู
โอ้ย ห่วย มาเป็นตะหิวเข่าแต่บัดนี้เห็นระบาดนี่พี่น้องเอ้ย ปลาต้มกระดูกหมู ห่วยคือเปื่อยดีแท้ กินข้าวซะก่อนเป็นหยังบาดนี่ <laughs> เฮ็ดเจียวขึ้นก็กินข้าวได้ตัวนั้นขั้วเพิ่นใหญ่มาพี่เลยตัวบัดนี่ โอ้หลังนั้นไม่มีผู้ใดเฮ็ดขั้วเลยอยู่พุ่น แม่นนี่ยังหอยอ่อนตุ้นเตียนอยู่นี่มันคือห้างตัวแต่พอ
อืมแล้วสู้
โอ้แนวโชว์เพิ่น ของอันแม่สอทอเพิ่น <laughs> ก็ไม่ใช่อึ้ง พุ่นน่ะหอยเต็มอยู่พุ่นน่ะ โอ
ถ้าเอาแบบหัวเหียนมั้นก็ได้
เข้าท่าเลย
หมอนังไฟแบบพัก
ห่วย
ถ่ายไปเบิดแล้วเนาะให้พี่น้องเบิ่งน้ำเนาะเออเงินสอทอเนาะ เงินสอทออันไม่ใช่อึ้งเนาะ
เรา
เงิน
เพิ่นเด้อไปอยู่ไผ่ร้านไผ่เบิ่น
เอออันนี้อันลูกไผ่ล้านไผ่บนเต็มอยู่เงินนี่ครับพี่น้องอืมไม่ใช่อึ้ง สอทออึ้ง บันต้นบันต้น เอา ไปไปจวดจวดอ๋อเห็ดละโงกจะได้มาโพดทบาทนี่ สมงามแท้พี่น้องเอ๋ย ทั้งเห็ดละโงกเหลืองเห็ดละโงกขาวผู้ใดไปหาเนี่ย ไม่ใช่เบียบ เออไทยให้ <laughs> คนบ่อยากดังคนบ่อยากออกกล้อง
แม่เมียพาไปหา
ไปหากับไผ หากับไผจ้า
เลย
ปาดขึ้นได้หลายเถอะ ไปหาดอนใดดงใดแม่
อยู่ดงเย็น
อืมเห็ดละโงกขาวเหลืองยังขูดขาวออกแล้วบ่นี่
เป็นเหลืองโง่ไว้ยังไง
อันนี้เห็ดอะไร โอ้ยจะเป็นหยังอันนี้ก็ดี โอ้ยย่านได้ออกกล้องเนาะเบิ้งสีน้ำไทยเบิ้งกันน่ะ ย่านได้ออกกล้องแม่อืม
แวงแวง
โปโลงเป้งเลงอยู่บาดเนี่ย <laughs> เพิ่นว่าเพิ่นว่าน้ำบ่ทันอาบเพิ่นว่าเพิ่นเลยบ่อยากออกกล้อง อืม
เบิ่งร้อยเนี่ยมันได้เงี้ยอยู่
อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้คือเห็ดอะไร
นี่เห็ดร่วม
เห็ดร่วม
เห็ดแดงเห็ด
พ่อไปที่แรก
พ่อสวัสดีครับ
เออ
อันใด
ไปที่แรกพ่อสามสิบสามดอกนู่นน่ะ
แปะ ปาดเห็ดละโงกนะ
เออนี่ไงน้องโม
นี่เน็ตไอดอนมาแล้ว <laughs> นี่นี่ผู้นี่ผู้ไปหาเห็ด
บัด
ไปก็ไม่ใช่เบียบ
บัดกลับมาหมองเขาอีกสิบแหมมันขึ้นไหมแหม
ปาด
ว่าเป็นไข่นี่แหม
หมายถึงว่าตอนไปได้เก็บแล้ว
แม่นเก็บแล้วบัดกลับมาแล้วมาเบิ่งหมองเขาอีก
จากชั่วโมงมันก็สิเห็นไว้แต่
สองสามชั่วโมงเท่านั้นแล้ว
โอ้หมายถึงว่าพ่อเก็บไปแล้ว กลับมามาเห็นหมองเก่าอีก
เออบัดนี้ เออมันขึ้นไหมเป็นไข่ยังไงน่ะ
โอ้นี่ครับพี่น้องครับอยู่ดงยังก็ดอนยังก็
ดงเย็นบ้านดงเย็น
บ้านดงเย็นทั้งไหนเนี่ย
ดงเย็นทางอันขั้นโบราณ
เพื่อนอุบลรัตน์
โอ้ไปทั้งเขื่อนอุบลรัตน์ปุ่นนะป๊าดพี่น้องเอ้ย
ตาแมว
พอเลิศแล้วไปหาดีขนาดพี่น้องเลย
ยามมือนอนหลับบ่เลย
คัน คันซื้อกินนะมันก็ได้อยู่แต่ว่าบ่มีฝีมือแล้วว่าเราไปเก็บเองเลยพี่น้องนะครับเนี่ย พอเลือด อันนี้คือเห็ดไข่เนาะ
ตะไคร้
เห็ดไข่เนี่ยต้องปิ้งตำนี่อ๋อโธ่ว่ามันเบิดหนาเห็ดแล้วยังเสยพี่น้องเอ้ยสับว่าอยู่บ้านเขาเจ้าทักมาว่าเห็ดละโงกกำลังออกหลาย
ดีแต่พ่อ
อยู่บ้านผมเขาเจ้าก็ทักมานี่พ่อเขาเจ้าว่าให้เอาไปขาย เอามาขายนะโอ้สิไปจังไหนผมอยู่พี่แม่ผมอยู่ โกสุมสารคามพี่สนอก อยู่บ้านก็ออกหลายคือกัน แต่ว่ามาเห็นอยู่พี่พี่น้องโอ้ย
แม่แม่บ้างเด้อ
อันนี้คือเห็ดสดๆใหม่ๆ
เขาก็เมื่อแก่
เอามาอย่างเนาะบัด
เอาแม่ก็ลูกเขา ลูกพ่อกันน่ะ
มึงแม่สิมึงแม่ป้า
เสร็จจังไหนสิแกงที่บัดนี้คุณนายโอ้
สิแกงกินสวย
คือดังไฟอูดเทียบอยู่บัดเนี่ย
เออ
เออคนย่านกล้องนี่นายเด้อ คนย่านกล้องบ่แม่นหยังเด้บ่แม่นว่าน้ำบ่อาบ
อะไรหน่อยมันก็ร้อยสองร้อย
น้ำบ่อาบหน้าบ่แต่งบ่แม่นหยังเด้หมายถึงว่า ย่านเจ้าหนี้ตามท่านเพิ่นว่า
โอ้ยไม่เห็นหรอก
สวรรค์หลายพี่น้องสวรรค์หลายอู้งามหลาย นะครับนี่อันนี้ก็เห็ดเห็ดตะไคร้อันนี้ก็เห็ดรวมว่าซั่นไม่ ไม่ใช่เบียบก็พอใช่เลือดเราไปหาพี่น้องอันนี้เห็ดขมมือได้สองดอกสามดอก
เห็นมันไม่เห็นได้เท่านั้นนะ
อืม
ยางเฮา
อืม
นี่เนาะ
ตาเลยเดี๋ยวตาโถเลยเดี๋ยว
โอ้งามงามงาม มันสิบ่ประจูไปยามมาเคลื่อนไปไต่เอาสิบ่ได้บ่พ่อ
ไต่ทุกบ้านเพิ่นเพิ่นก็ไปไต่
เขาจะเอาไปไต่เอามันสิเป็นเหลี่ยมๆอยู่ได้เขาเจ้าว่า เห็ดละโงกนี่ ยามมันขึ้นมาเนี่ยมันมาถึงแสงไฟโคมเนี่ยมันสิมันสิเหลี่ยมเลยเขาเจ้าว่า
นี่นี่นี่
โอ้ยแกงกินสดๆครับ
ผมลงไปเนี่ย
เอาไปยังระบาดนี่ โอ้มีหอดคนขึ้นบักลำไย มามามาสนะมามา ปาดมีหอดเห็ดมีหอดลำไย มีบาดขอเสียจะได้บาดนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอยมีมือเดียวได้นี่ ว่างว่างว่างบ่ได้เด้ ว่างบ่ได้ว่างบ่ได้ เอาเอาเอาหนึ่งสองสามมาเออ อึบ เออโอ้ยบักลำไยแม่
ฮะ
อือหือ
เอาแต่ซุปมันหน่วยใหญ่ๆแหมเอาทางไหนนี่
บักลำไยอัน
ฮะ โอ้ยทางผีนบ่ทันใหญ่
บักลำไยว่าแต่เป็นหมากว่าซั่น บ่มันเสียงผู้ใดอยู่เทิงผู้น่ะ
มันนั่น
เอาเห็ดไปใส่อีกบาดนี่ยายนี่
นี่เบิ่งดูนี่มีแต่หน่วยใหญ่พุ่น
แม่ไปขาย
จะไปขายบ่ตัวนี้บ่
จ้า
บ่นั่นล่ะ
ปาดนึกว่ามันสิตำขายป่นขายแหม เจ้าคือบ่ตำขายป่นขาย
เออป้นขายกับมี่
อ๋อ
เรียกออกก็เดี๋ยว
โอ้บักลำไยก็มีเห็ดก็มาพี่น้อง เกือบบ่เขามาตัวนี้ เขามาก็เลยมาเห็นเลยพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านต้นครับพี่น้องครับ อืมดังไฟหนึ่งเขา อืมเสียดายบักลำไยขอเฮียละหน่วยหนึงเลย บักลำไยยังก็เป็นแข็งแข็งจังสิวะมันบ่ทันสุกคักบ่
โอ้โห
เอามาพี่
เพราะมันเราสิเอาเป็น
เอามาพี่มาให้แม่ยายเบียร์เพชรพี่ มาอีกแล้วหนึ่งโล มา
เนี่ยจุ่ม
บาดโถ
แกงแซ่บเนาะ
แสดงว่าคันแม่นร่วมนี่ได้หลายโลได้พอนี่เนาะ ต้องเฮ็ดละโงกเฮ็ดร่วมนี่เนาะ โอ้ยอย่างนี้แม่พี่น้องเอ้ย
ที่หาโล
โอ้ยอยากเมื่อบ้านเด้ เมื่อบ้านไปเอามาขายเด้แต่ว่า แต่ว่าขี่กลับมาข้าวเดียวตอนนั้นได้เหี่ยวได้เฮ็ดละโงกนั่น
แม่น
มันมันบ่ทน
มันเมาไว้นะเอ้ยมันจะไป
บ่ทนมันบ่คือ
จับลูกค้ามาแล้ว
ปลากระงามปานนั้นตัวเสีย
มันบ่คือลวกไว้
เขาหลังเขาเลย
อืมสะอ่อนเฮ็ดแน่พี่น้องเอ้ย
บ่ต้องให้เขามืออื่นยังเอาให้เขาเฮ็ดจุ่มคนซื้อมาดอกเฮ็ดจุ่ม
เขาถึงแม่บ้านแล้วเขาไปกรุงเทพ
ต่างมันบ่ต้องขายมัน บอกว่าไปกินกรุงเทพพุ่น
อ้างว่าแพงไปเห็นหยังเนาะ
คักหลายคักหลายพี่น้องเอ้ยเอาเอาเอา
แม่ไปที่เรียก
มื้อนี้เขามาเล่นบ้านนะมีพอนะครับ มาเต็นรถนี่ล่ะพี่น้องอยู่บ้านต้นนี่ล่ะนะครับเต็นรถ เต็นรถบุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะครับแปดเจ็ดคาร์เซ็นเตอร์นี่ล่ะนะเขามาเล่นน้ำอีพอเลยมาเห็นเห็ดก็เลยถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ่งนะครับ สิได้กลับเขาเมื่อผลอีกเพราะยายแหลมไว้พาไปเบิ่งบังไฟแนวว่าซั่นก็เลยสิได้พาเราไปอีกเด้บัดนี้ น้องสองห้องว่าซั่นเพิ่นว่า อำเภอหนองสองห้องพุ่นน่ะว่าซั่นก็เลยว่าเอ้า เขามาเรียนจะเข้าก็สิออกเมื่อแล้วพี่น้องนะครับกลับเข้าไปคือเก่า
เขา
ลาก็สิ
สวรรค์เฮ็ดสวรรค์เฮ็ดพี่น้องเอ้ยงามหลายเอาโอเคคลิปนี้เอาซ้ำนี่ละครับ ไปเร็วไปเร็ว